สวัสดีครับสยามเธียเตอร์วันนี้จะพาคุณไปพบกับภาพยนตร์อิสระที่น่าจับตามองอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อไม่นานนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติตั้งแต่ขั้นเป็นเรื่องย่อถึงขนาดได้รับทุนจากกองทุน Asian Cinema Fund ให้นำเอาเรื่องย่อนั้นไปเขียนเป็นบทภาพยนตร์อะไรคือแง่มุมที่น่าสนใจที่ทำให้กองทุนภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียให้การสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อ I Carry You Home
เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวที่ดูเหมือนจะแตกไปคนละทิศคนละทาง คนมีปมในใจหมด แต่มันไม่ไม่เคยไม่เคยได้รับการคลี่คลาย
พี่น้องสองคนที่ต้องพาศพแม่กลับบ้านที่ต่างคนต่างมันมีปัญหาอยู่ในในตัวเองนะครับแล้วก็มันเหมือนโบยความผิดของตัวเองให้คนหนึ่งมากกว่า
ครอบครัวของแม่เนี่ยอยู่ที่อำเภอประดังเบซา ซึ่งมีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมนะครับ
จีนพุทธไทยอิสลามคริสต์เมืองนี้มันมันก็เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งทุกคนก็มีทั้งดีทั้งเลวแต่จะดีจะเลวมันก็ก็อยู่ด้วยกันได้
เราเริ่มจากบทเรื่องย่อหนังครับ ส่งไปที่ปูซาน Asian Film Festival ได้รับทุนพัฒนาบท
เขาก็บอกมาว่าของเธอที่มันน่าสนใจเพราะว่าหนึ่งมันมันก็เป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่ายสองมันเป็นเรื่องที่เขาอยากดูวัฒนธรรมการเอาศพกลับบ้านของคนไทยสามเมืองที่เป็นที่บ้านของแม่คือเมืองประดังเบซา
คนตะวันตกอาจจะมองว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองเหรอ แต่สำหรับสังคมบ้านเรามันเป็นหนังที่มันสะท้อนของความเป็นเอเชียของความเป็นคนไทยออกมาอย่างเงี้ย
มันมีหลายประเด็นที่เราพูดถึงทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดคนอยากทำตามใจตัวเองแต่ไม่ได้นึกถึงคนอื่นที่เขาเขาแคร์เราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เรื่องราวง่ายๆที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของสังคมไทยคือสิ่งที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจในภาพยนตร์เรื่องนี้เรื่องราวของ I Carry You Home ยังไม่หมดแค่นี้พรุ่งนี้เราจะมาพบอีกแง่มุมหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้กันสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการสยามเธียเตอร์วันนี้เราอยู่กับภาพยนตร์อิสระเรื่อง I Carry You Home ที่ได้รับทุนบทภาพยนตร์จากกองทุน Asian Cinema Fund ประเทศเกาหลีภาพยนตร์เรื่องนี้มีคุณจักรจันทร์และคุณสายป่านมารับบทสองพี่น้องที่ต้องนำศพคุณแม่กลับประดังเบซาบ้านเกิดของพวกเขาทุนสร้างของภาพยนตร์เรื่องนี้แทบจะไม่มีบริษัทภาพยนตร์ไทยบริษัทใดให้ความสนใจในการลงทุนภาพยนตร์เช่นนี้อีกแล้วแต่พวกเขามีวิธีอย่างไรที่ทำให้เขาหาทุนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ได้
กองทุนไทยเข้มแข็งที่ได้มาจากกระทรวงวัฒนธรรมครับคือที่ได้มาก็คือได้ได้ได้ในจำนวนที่สามารถพอจะเปิดกล้องได้นะครับ
คือตอนนี้เนี่ยถ่ายไปด้วย แล้วก็หาหาทุนไปด้วยเนี่ยมีภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐก็สนใจของเรา สิ่งที่เขาสนใจคือหนึ่งหนังเราเป็นหนังไทยทำโดยคนไทย ซึ่งคิดว่าจะส่งไปร่วมตามเทศกาลนานาชาติ เราสามารถสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของไทยที่สามารถผสมผสานกันได้หลายเชื้อชาติ หลายความเชื่อหลายศาสนา แล้วก็ความผูกพันของสถาบันครอบครัวของคนไทย
ถ้าคนที่ได้ดูเรื่องนี้แล้วก็หยิบโทรศัพท์กลับโทรกลับไปหาพ่อหาแม่ก็ ถือว่าผมประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากได้แล้ว ถ้าเกิดว่าในประเทศไม่มีทุน ก็คงต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะไปไปหาทุนต่างประเทศให้ให้ได้มากกว่านี้ครับ เราต้องไปขอทุน post production ต่อจากทางทาง ปูซาน
ภาพยนตร์ที่มีคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรมเช่นนี้ เมื่อสร้างเสร็จผมเชื่อว่าจะได้รับการเผยแพร่ในวงกว้างในเวทีนานาชาติ ทุนสร้างยังเป็นความท้าทาย การสนับสนุนจากแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง คือทางออกที่ทำให้หนังอย่างนี้เกิดขึ้นได้ คงน่าเสียดาย ถ้าการสนับสนุนเช่นนี้จะหมดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ